สวัสดีพี่น้องมาพบกับเจ้ศรีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เสร็จงานแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากจบงานไปด้วยดี นะคะงานบุญก็เป็นอัน สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีพี่น้องจ๋า แขกเรือกลับบ้านเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนกระหน่ำลงมาอย่างแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เจอำมาลาเจพลากะ บริกลับดอกค่ะตีเจี๊ยบกับบริกลับเพราะว่า หลังจากที่ฝนตกแล้วไฟดับอ่ะนี่แล้วก็ได้หยุด ได้หยุดการม่วน <laughs> ทุกคนก็พากันเลิกกลับบ้าน แบบทุลักทุเลพี่น้อง พวกซุ่มอายทั้งปักซ่องกา ขึ้นปั๊บฝนเลยหอบลูกหอบเต้าขึ้น แต่ขณะนี้พี่น้องเฮือนใกล้นี่ ยังบ่ได้เลิกเลย ขณะนี้สิบโมงแล้วป้าสมายืมแท้ เพื่อนลูกๆหลานๆนี่แหละพี่น้องญาติๆกันนี่แหละ แต่ว่าบ้านเจซีเลิกตั้งแต่ ทุ่มกว่าพอแล้วพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกฟ้าแตกแล้วมันไฟกระดับ แต่ประมาณ ประมาณสองทุ่มแล้วก็ไฟหักก็มาแล้วเขาก็ม่วนต่อ แล้วก็เมื่อคืนก็พากันไปม่วนอยู่เฮือนหมู่ต่อชักกินกันอยู่เฮือนหมู่พอแล้วพี่น้อง แต่ว่าเจซีบ่ไหวเจซีกลับมานี้ เจพลากับเจอำมาลามาก่อน พอดีเจอำมาลาเจพลาก็มาส่งกันอยู่บ้านต่อนะ โอ้ เอาจนสิบโมงคือสิเอาสองมือซ้อนบ่บ่จ๊ะ ฝนตกหลังฝนตกกะโอบรรยากาศก็สิดีๆพี่น้องเอ้ยเย็นๆตอนนี้เพิ่นมาเก็บ เต็นท์เก็บหยังแหละ ค่าเช่าเต็นท์ชุดหนึ่งก็ประมาณแปดร้อยบาทพี่น้อง เต็นท์หลังหนึ่งแล้วก็ เอ่อโต๊ะโต๊ะกับเก้าอี้ เจ็ดชุดอะพี่น้อง ชุดหนึ่งก็เก้าอี้ เก้าอี้ห้า ห้าโต๊ะมามั้งประมาณนี้แหละ ว้าย อันนี้เป็นของเจ้าหนึ่งเพราะว่าเอาอีไม้หาชุดก่อนแต่มันบ่มี มามานั่งขมักขแมกทำอะไร
ยังนักบุญ
<laughs> นักบุญแฮ
นักบุญแฮงนั่งขมอกขแมก
ตอนนี้เพิ่นกำลังมาเก็บเต็นท์พี่น้องเอ้ย
ปุ่นยังอยู่เด้อ
ทางเขาก็เละซ้ำสิเละพู
น้ำท่วมบ่บ้านนี่
เออ พอน้ำท่วมที่เบิดเลย
เขาปวดในเดือนคนในแห้ง
โอ้เพิ่นเอารถอันนี้ได้มา ขนรถ รถเคน รถเคนมานั่นเลย
แต่เศร้าว่าสิบ่มีคน
อ่ายังไม่จบยังไม่จบ
สบายดีพี่น้องพี่น้องมาเด้อกินข้าวปุ้นนี่นะ
กินกระปุ้นเรือพี่น้องกระปุ้นเรือลายป่ะ
เรือก็เหลือแต่น้ำมันบนเท่านี้ นี่ข้าวปุ้นเหลือเท่านี้แหละจ้า
ยายนียายดีรับงานหนัก
ข้าวปุ้นเศร้าเศร้าหาโลจ้าแล้วแค่นี้จ้า
ทีแรกเพิ่นว่าสิบห้า เออมาเศร้าหาโล
เลยยังวะ เลยสิบ่ได้คู่
เออ
ขนาดชาวบ้าน
ไงไปแอร์
น้องนนท์ก็เมื่อไรเขาก็เมื่อมาเช้าบ่
ไม่ใหญ่ว่าที่ป้าเมื่อสอไม่ใหญ่
อ้าเจซี่ก็หาก็ตื่นพี่น้องเอ้ย ไหว โพดโพ เสร็จงานนี่ไปกัน พักผ่อนบ้างค่ะ
โยเข้ามาได้
ปี
ย่านป้าเมื่อ๊ยเขาก็เลยทูซอย
บ
เลยเมื่อยว่ามันเขาก็บ่อยเขาทู
เพราะว่าพวกหลานกับพากันกินเมื่อคืนนี่เลิกเดินคือกันได้เมื่อคืนนี่
ยังบันทมอยู่ละจ้า
อืม
บ่ได้เดินเดินแจ้งเขาลุกมาหนึ่งเขานะ
อืม
ทีมงาน
จากสี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ทีมงานบ่ได้
ถ้าได้กินได้ม่วนกันแล้วก็แจ้
ทีมงานยันว่า
โอ้ยอยากกินกล้วยเดี๋ยวอยากกินกล้วยไม่ได้จักหน่อย
สี่เด้อพี่น้อง
เอา
คนเฮาบัดมวน
ในเฮือนอีลอยน่ะเด้เขาเจ้าลงใส่บาตรลูก
ได้เฮือนนี่ยังงานอยู่
อ่าเพื่อนร้านนี่ยังบึ้มๆอยู่นะพี่น้องเอ้ย
จะหันแช่ ล่อมาแต่ประตูข่อยโอ้ยแจ้งข่อย
รถยังคือเก่าอยู่รถ
อืม
บอก
บ่แม่นในเฮือนนั่นยายติงใจช้างน่ะก็ยังบึ้มๆอยู่บ่
คือว่า
ย่าเร็ว
ยาแล้วบ่
เช้าก็มันเสียงเร็วทางเหนือน่ะ
เงินเยอะเยอะเยอะช่างหั่นแหละ
โอ้ยแล้วมื้อนี้งวดนี้เบียร์เฮาเบิดเท่าใดวะจักลังบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง
ไปถามวางบ่วางมาเก็บมือเช้าวางว่าบ่ยากเดี๋ยวบอสเดี๋ยวไปให้เองเราอะ
เอาเรามาเก็บแล้ว ประมาณแปดลังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบียร์
แขกบ่บ่เลย
อืม
บ่เหรอใช่แล้วเรามียังคือว่าแล้วมัน
อันนี้คือบ่ได้เบิดหลายนะพี่น้องแต่ว่าคน
คนไล่
แต่เก่าเท่าไหร่สิบกว่าลัง
หลาย บ่ บ่เบิดหลายย้อนหยังย้อนว่าฝนมาเฮ็ดก่อน <laughs> กำลังม่วนกันเพราะว่าฝนอุ้ยทื่นมาแห้งอีหลีแต่ว่าทางบ้านเจียมาลาทางไปบ้านพ่อลาบ่มีฝนนะแค่บ้านหวานนี่ก็บ่ได้ตกครับว่า
กันสั่ง
คนน่ะก็มาตกแต่บัดเจซีอย่างเดียว
อืม ชุ่มฉ่ำพี่น้องเอ้ยบุญ เพิ่นนำ
สิได้วางเขา
กันยังไว้
สรุปเลยป่ะ
ว่าบริ
ฮะ
จะมาแซ่น้ำไว้เลยอะ
เพิ่นสรุปยอดผ้าป่ายัง
สรุปแล้ว
เท่าใดได้จักแสน
ได้แสนหกหมื่นเจ็ดพันเท่าไหร่
แสนหกหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดพันเลยคือว่าสองพันหกร้อย
คือว่าเจ็ดพันจากไทยอ่าน
อืมก็ได้เยอะอยู่นะพี่น้องเอ้ย
นี่ต้องตุ้ยไปทางเหมือนอยู่ฟังกีบอยู่แต่ละนั่งฟังเขาลุกปึ๊บ
เพราะว่า
และเงินกีบมาได้ห้าล้านไป
แสนเจ็ดหมื่นกว่านะพี่น้องก็ถือว่าโอเค
แสนหกหมื่นเจ็ดพัน
แสนเจ็ดหมื่นแสนหก
อ๋อ แสนหกหมื่นเจ็ดพันกับสี่ล้านปลาย
ห้าล้าน
อืม
ไป
ห้าล้านกีบ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ก็ได้เยอะอยู่โน
ตัวเลขเข้าบัญชี
<laughs>
ตัวเลขเข้าบัญชี
อันมองเทพื้นผัดมองนี่ผัดมันต่ำมันค่อยพี่น้องเอ้ยน้ำมันก็ไหลเข้ามานี่
เอามาอีกแล้วแม่เทพืชเลยกะบอกเทพืชเลยกะล่ะ
คุณเจ้า เจ้าคือบอกไปรีวิวอันทางกับหัวเจ้า
<laughs>
เอาไปยังวะ
เธอได้กับเธอนั่นบอกว่าสิเอาอันหินมาใส่ไปแล้วก็ไปได้เอามาซ้ำ
เอาไปยังวะ ล่าวะเอารถรถคันรถคันได้ออกกับมิตรอยากฆ่า
รถเพิ่นมาเก็บ โต๊ะเก็บเต็นท์
อยากรถฆ่ากันที่ตายแต่ว่าเอารถออก
เดี๋ยวขยะยังไม่ทันได้เก็บขวดเบียร์กันยังกันนั่นอยู่ โอ้เสียแหล่มาแต่ทางใดเนาะ
ปาดปล่อยมากินมาแง้ว อะไรหักบ่
มันยังยากแต่ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประเทศลาวก็ได้คันมีถนนหนทางมานี่ก็คือไปมาสะดวกแน่ อย่างอื่นก็
ก็ยังมันยังม่วนอยู่ยังไง
ถือว่าเจริญไปอยู่นะแต่ว่า ก็ยังเหลือแค่ถนนหนทางนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เกิบนะอยู่เฮือนปลาอุดเด้อเกิบนะ
เออ
เดี๋ยวว่ามันอยู่เมียนหา
แล้วมื้อนี้ก็สิไปอัน จ่ายค่าเสียหายพี่น้องเอ้ยไร
ยังเจอ
เออ
ยังบ่เป็นหยังฉันนี่
คันสวยๆนี่อันตอนประมาณตอนบ่ายนะคะหมู่ชวนไปหาเห็ดก็สิไปหาเห็ดนะ เห็ดออก
อัน
มื้อเช้าเนี่ยเนาะอู้
เขาหิวมาแล้วเนาะเล็กน้อย
เห็ดอันเว้ากันกับอันหมู่ทีมงานในบ้านนี่ว่าคันนั้น
เฮ็ดออกงาม
คันลูกตอนประมาณบ่ายๆเพิ่นว่าจะชวนกันไปหาเห็ดกับซุมเจตุกพี่น้องเอ้ย
ๆเฮ็ดแบบงาม
เห็ดระบาดขนาดเลยเพราะว่าบ้านเจศรีฝนตกแฮงแต่ว่าทางบ้านเจอำมาลาอัน
ๆเอา คือเพิ่นเคยเอามานั่นคือเพิ่นแลนน่ะได้กินอยู่เมื่อวาน
ที่เห็ดออกหลายๆน่ะ ฝนบ่ได้ตกแห้งเกินๆอยู่เพิ่นว่าที่จริงก็บ่ได้ไกลกันนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมันตกแต่ทางนี้มันเพราะว่าฝนมันมาทางมันบ่ได้ตกไปทางบ้าน
ฝนดีเด้อบ้านเจซีนะ
นะว่า ฝนดีค่ะปีนี้ฝนดีแต่ว่าพออันฮอดฤดูอันเฮ็ดนาแหละสิมีฝนบ่
<laughs> เลิกแล้วตัวนั้นน่ะบ่ฮู้เด้อ
แต่เราบ่มีคนเป็นยัง
โอ้ไปแล้วโหหนทางโอ้ยพี่น้องเอ้ยเด้อไปเบิ่งให้ไปเบิ่งหนทางเข้าบ้านเจซีว่าสิเอาหินมาถมบ่ได้กะ <laughs> เออยาเออยาอยู่
ยังไปจ่ายค่าเบี้ยก่อนเฮ้ยแล้วก็บ่ทันได้
เออเอาเงินจ่ายค่าเบียร์ซะก่อนนะคะเดี๋ยวอย่าเป็นหนี้เขาฝนตกฟ้าฮ้องก็บ่ได้หยุดนะคะเมื่อคืนนี่ไฟบ่ดับจนไฟดับจะพากันหยุดสภาพพี่น้องเอ้ย <laughs> เละตุ้มเป๊ะเละตุ้มเป๊ะอันจมจ่าว่าอยากเทคอนกรีตเข้ามากะยังไม่มีงบค่ะพี่น้องหลายคนก็จะคอมเมนต์มาว่ามีบางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเอ้าคือมีเงินเลี้ยงว่ะโอ้ยเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ได้จาก YouTube นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็จาก เอฟ ซี นั่นแหละค่ะคันบ่มี เอฟ ซี ก็คือสิบ่มีเงินเลี้ยงหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็จังได้ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนั่นล่ะที่คอยมาเบิ่งคลิปให้เจซีก็จังได้มีเงินได้เลี้ยงหมู่นะพี่น้องเป็นบุญเป็นงานก็สิจังซี่ล่ะเฮาก็เป็นเจ้าภาพกันจังได้ก็ต้องต้องได้ต้อนรับหมู่หั้นนะหมู่มาก็ต้องได้กินถึงว่าสิบ่ทั่วบ่ถึงก็หมู่เพื่อนก็เข้าใจนะพี่น้องอะมาแล้วก็เห็นหน้าก็ดีใจนะครับเป็นบุญเป็นงานแหละเฮ้ยทางนั้นยังไม่เลิกกันอีกเลยเมื่อคืนนี้หญิงเจี๊ยบเนี่ยบ่ได้ไปน้ำโมนะคะหญิงเจี๊ยบเธอไม่ไหวเธอนอนอยู่ตรงนี้แหละเมื่อคืนนี้ให้เพิ่นนอนถ่าอยู่นี่เฮ้ยอากาศก็สิสดชื่นในหลังฝนตกหรอกพี่น้องเอ้ยชุ่มฉ่ำช่ำชม อ้าว ยาวไปสู่ กูสิกินสามแจ้งเลยเปล่า <laughs> โพดโพพี่น้องเอ้ยอย่างที่แหละ สังคมลาวก็สิประมาณนี้นะคะ ม่วนก็กินบ่ม่วนก็กิน อกหักก็กิน ดีใจก็กิน งัวผู้ขาตื่นแล้วผู้ ไอ้ดำทมินตื่นค่ะบ่กินหญ้าเลย เราบ่ม่วนน้ำเขามั้ง โอ้เพิ่นใหญ่ขึ้นนั่นละเด้อ ไอ้ดำทมิน ลงมาช่องเมืองนาก็พี่น้องฝนตกบักแห้งๆมีน้ำบ่ได้ให้นะ โอ้ยนางอันนี้นั่น นางนี้ นางเดียงด่าง ได้ผู้ใหม่อีกแล้วพี่น้องจ๋าดูสิ โอ้ยนางอันยังบ่ได้อันนั้นอยู่แล้วบ่ได้ทั่วนะคะนางบ่ทันติดอยู่ เพิ่นติดจัดข้าวก่อนน่ะยังบ่แสดงว่าบ่ติดนะคะนี่ผู้ชายมาเวียนอีกเลยนะคะ อ๋อได้ผู้ชายรูปหล่ออยู่นะคะ อืมอย่าเคี่ยวให้มันมากเลยนาง พูดพู ข้าวก้อนน่ะมันงัวมันโตน้อยสงสัยมันงัวมันยังอ่อนอันนี้จะงัวไผบ่แม่นมันมัน งัวเขาขาดมาบ่จังพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาผัวใหม่ไปเรื่อยเนาะมึงเนาะนาง โอ้ยพากันมานอนเหยียดอยู่พี่น้องเอ้ย มาดู มาดูลูกสาวของนางติ๊ตตี้นะคะ นางมีนา นางสีซ้ำนางจิงหรีดอันเจซีเลย สวัสดีค่ะมีนา โอ้ยมะม่วงก็เริ่มเลยพี่น้องใกล้สิได้ไปโบมแหละ อ่ะเถอะ โอ้ยเมื่อคืนนี่น้ำนี่เต็มหมดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้มันโลดมันแห้งมาแล้ว แต่หน้าอันที่เจซีเบิกใหม่นี่เต็มเลยค่ะจันพานเลยค่ะ น้ำเต็มไหมนะขาวจันพานเลยแต่ว่าน้ำหนองคือบ่เต็มเนาะค่ะ ดีที่เจซีตื่นมาแล้วบ่บ่รู้สึกเมื่อยพี่น้องป้าด คือมันมีแต่ไห้เดียว โอ้ยพี่น้องจ๋าผู้ทางนั้นมันหันขั้นขาดเข้ามาซ้ำพอ ขั้นมันขาดทางน่ะ ปี๊บเมื่อวานนี่คือสิเต็มทีบเลยนี่ ป๊อดผุน สูอย่ามายืนเหี่ยวเด้อกูเห็นหามสุนะ ยังบ่เลิก โอ้โหโอ้โห มีให้เดียวที่หลาย ให้อื่นกันมีอยู่ แต่ไม่เยอะ เฮ้ย หายคันอันผัดขาดลงมาใส่ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำไหลลงมาตัวนะ ขาดเลย ตายแล้ว พ่อใหญ่ขันมาป้านด่วน ยังไม่เลิก <laughs> บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ยตอนเช้าๆหลังฝนตกใหม่ เดี๋ยวตอนสวยๆขนาดซุมหมู่เพิ่น ส่วนไปหาเห็ดเดี๋ยวสิไปหาเห็ดอยู่นะคะมื้อนี้ คันเขาส่วนค่ะคันเขาบ่ส่วนก็คือสิบ่ได้ไปเพราะว่า เจ้ศรีบ่ค่อยรู้จักดอกป่าเห็ดไปบ่มานค่ะแต่ว่าอยากไป แล้วก็สิขึ้นไปหา จ่ายหนี้จ่ายสินพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเท่าใดค่าเบียร์ค่าอันนะ แต่ก็บ่หลายดอกลังหนึ่ง สามร้อย สามร้อยสามสิบบาทพี่น้องเบียร์ลาวเพราะว่าเราบ่ได้กินเบียร์นะ คันเป็นเบียร์ไทยมันก็สิแพงแน่นะคะ อันนี้เป็นเบียร์ลาวลังละสามร้อยสามสิบบาท มันก็มีแปดลังบอกว่า แปดสามยี่สิบสี่สองพัน สองพัน สองร้อยบอกว่า สี่สิบประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ประมาณสองพันกว่าบาทแต่ก็ออกออกกันนั่นแหละพี่น้องเพราะว่าอ้ายทั้งปากซองเพิ่นก็ออกค่าเบียร์ซอย เพราะว่า ญาติเพิ่นก็ลงมากันสามคันรถนะคะเมื่อวานรถเต็มเลย แล้วก็ทั้งหมู่เอื้อย หมู่เอื้อยแล้วก็หมู่น้องสาว แล้วก็หมู่เจ้ศรีก็บ่หลายดอกก็มีแต่ทีมเจอำมาลาแล้วก็ซุมกับบ่าวแก้วแค่นั้นแหละจ้ะ บ่ได้หลายเพราะว่าเจอำมาลากับเจพอลาก็ค่ำเพิ่นจังได้มาพอดีเพิ่นมาทันแห่ผ้าป่าพอดี ที่แรกก็พ่อลาก็สิบ่มาพ่อลานั่นนางเป็นคนมักม่วนนะพี่น้อง นางก็ ให้อำมาลาไปเอาเลยครับอำมาลาก็ไปรับเอาเลย ยังได้ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อนะคะงานสำเร็จไปด้วยดี ยอดผ้าป่าก็ได้อยู่ประมาณ เงินบาทประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทพี่น้องกับเงินกีบประมาณห้าล้านกว่ากีบพี่น้อง จากใดก็ถือว่าได้หลายเติบนะคะหารายได้สร้าง ไอ้คอนโดพร้อมนะคอนโดในวัดนั่นแหละใส่อัฐิใส่กระดูก แล้วก็ เทพื้นศาลาหลังเก่านะพี่น้องจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ เจ ซี เนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเป็นบุญเป็นกุศลนำกันมื้อนี้เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆคลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ